สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาพิจิก ราศีพิจิกทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของงานเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคนะคะ เป็นการทำนายดวงรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็ผลของไพ่นะคะ จะให้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปออกมาก่อน คุณสามารถนำเอาไปปรับใช้หลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ อะไรที่คิดว่าดีเหมาะกับคุณนำเอาไปปรับใช้ อันไหนที่คิดว่าไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรง ไม่ต้องรับไปนะคะ เอาแต่สิ่งที่ดีไปเท่านั้น ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคล ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะสนใจดูดวงกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงแบบออนไลน์นะคะ กับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe นะคะฝากติดตามนะคะ ติดตาม TikTok และ Facebook แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะ โอเค เริ่มในเรื่องงานก่อน โอกาสใหม่มา บางคนได้เริ่มงานใหม่ โอกาสใหม่มาเลยนะคะ Ace of Cups บางคนมีงานเสริมนะคะ คือมันมีอะไรใหม่ๆที่ชุ่มชื่นฉ่ำใจเข้ามานะ แต่ว่า <laughs> ชาวพิจิกคุณหมอส้มทำไมต้องแต่ <laughs> นะคะ ชาวพิจิกเนี่ย คือ คือมันมีโอกาสใหม่เข้ามานะคะ แต่คุณจะต้องเหนื่อยมากขึ้น อ่า โอกาสใหม่มาพร้อมเงินใหม่ แต่คุณต้องเหนื่อยมากขึ้น เออ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชาวพิจิกต้องรู้นะ ว่าถ้าคุณอยากให้โอกาสใหม่ที่เข้ามาเนี่ย มันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณต้องรับมันมาแล้วคุณต้องเหนื่อยขึ้นนิดนึงนะ นะคะ ไม่มีใครที่นอนสบายๆแล้วแบบประสบความสำเร็จนะคะ มันยากอะ่ะ เออ นะคะ มันต้องเริ่มตรงนั้นก่อน แล้วพองานหนัก หนักมากๆอ่ะ ชาวพิจิกจะค่อนข้างขี้เครียดมาก เครียดมากๆนะในช่วงครึ่งเดือนแรก โอกาสใหม่เข้ามาโอ๊ยดีใจ อิ่มเอมใจ แต่เราไม่อยากทำงานหนักอ่ะ พอมันหนักแล้วมันเครียด มันน้อยใจคนที่ทำงานด้วย ระวังการมีปัญหานะคะ กับคนใกล้ชิด ระวังใจร้อน พูดเร็ว ทำเร็ว เอิ่ม <laughs> มุทะลุ มุทะลุคือเป็นอารมณ์แบบตัดสินใจรวดเร็วแล้วมีปัญหากับคนอื่นน่ะ พูดด้วยความใจร้อนไม่ได้คิด ระวัง ระวังนะไพ่ The Tower ขึ้นนะ ระวังการทะเลาะกันรุนแรง หรือตัวเราเองเนี่ยบางทีเนี่ยหุนหันพลันแล่น ได้โอกาสมาแล้วเราทำแล้วเรารู้สึกว่าไม่เอาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาใจเย็น ชาวพิจิกต้องใจเย็นกว่านี้ เพราะว่าไพ่ดีๆเนี่ยมีเยอะมาก อย่าเอาจุดอ่อนข้างในออกมาเด็ดขาดเลยนะคะ ส้มมีความรู้สึกในบางทีเนี่ยการทำงานร่วมกับคนอื่นน่ะมีคนมาจุกจิกกับคุณน่ะ แต่ชาวพิจิกไม่ชอบไง ปล่อยมันสิคะ ปล่อยมันเหมือนที่คุณเคยทำได้อะช่างมันอะเหมือนที่คุณเคยทำได้นะคะ อย่าเอาอารมณ์ร้อนๆออกมาเดี๋ยวเสียลูกค้า เดี๋ยวจะเสีย เสียเพื่อน เสียทีมอะเอาง่ายๆ ใจเย็นกว่านี้แล้วจะดีนะคะ คือบางคนบางทีแบบ คือไม่พอใจแล้วอาจจะออกเลยอย่างเงี้ย <laughs> ส้มไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นแน่นอนอะไม่แนะนำ ส้มมีความรู้สึกว่าจะไม่มีการเลิกจ้างนะคะ ถ้ามีไพ่ The Tower ขึ้นนะคะ แต่คุณเองอาจจะออกจากงานเอง เพราะไม่พอใจฉับพลันทันทีนะคะ เพราะมันมีไพ่ผสานขึ้นมาซึ่งน่าจะเป็นตัวคุณเอง ความน้อยใจ งานที่หนักเกินไปประมาณนี้นะคะ แต่เงินดีมากนะเอาจริงๆคุณ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูคุณอยู่อ่ะ เออ ไปมองคนที่ไม่ดีกับคุณทำไม นะคะ เนี่ยเห็นไหมไพ่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ส้มต้องบอกเลยว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูและพร้อมพร้อมที่จะมอบความก้าวหน้าให้กับคุณ ถ้าคุณ ช่วงปลายเดือนคุณจะรู้สึกมีความสุขกับตัวเองและใจเย็นมากขึ้นนะคะ คือ part ต้นเดือนกับ part ปลายเดือนไม่เหมือนกันเลย อยากให้ช่วงครึ่งครึ่งแรกของเดือนคุณใจเย็นแบบนี้ แบบ The Empress นี้จังเลยอะ่ะ เออ ใจเย็นๆ ถ้าใจเย็นได้ทั้งเดือน จะสามารถกลบจุดอ่อนตรงนี้นะคะ แล้วมันจะไม่เกิดขึ้น นะ อะไรที่เป็นจุดอ่อนกลบไปเลยนะคะ เอาคำแนะนำส้มลองไปปรับใช้ดู แล้วมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็น คุณจะรู้สึกมีความสุขหลายๆ คนพึ่งพาตัวเอง นะคะ มีการประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองเลย แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะคะ ที่จะแบบ เชิดชูเราอะเออ ช่วยเหลือเชิดชูเราด้วยให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ King of Pentacles คุณกังวล กังวลไปเอง และมีหัวหน้าบางคนกังวลกับคุณ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไม โอกาสบางโอกาสทำไมเขาไม่ค่อยให้เรา จริงๆเขาให้นะเขาให้เยอะแล้วด้วย แต่ว่าในบางโอกาสเขาต้องเฉลี่ยให้คนอื่นบ้าง เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆคุณ ใจร้อนแล้วอยู่ดีๆออกไปเลย จะมีใครมาทำแทน เขากังวลความไม่มั่นคง ของคุณซึ่งเป็นบริวารเขา อ่า เขาไม่ได้ไม่ชอบคุณนะ และถ้าตัวคุณเป็นเจ้าของกิจการเอง คุณกังวลไปเอง เพราะคุณมีความรู้สึกว่า คุณน่าจะกังวลในตัวเองด้วยว่าอารมณ์คุณมันเปลี่ยนง่ายมากๆในช่วงนี้ ก็เลยกลัวว่าบางทีพูดอะไรออกไปหรือทำอะไรออกไปแล้ว มันจะทำให้คู่ค้าคุณเสียหรือเปล่า ก็กังวลความมั่นคงตรงนี้ ซึ่งถ้าคุณกังวล คุณปรับให้มันเป็นจุดแข็ง ยิ่งกังวล ยิ่งต้องควบคุมอารมณ์นะคะ ยิ่งกังวล ยิ่งต้องทำทุกอย่างให้มันดี โอเคนะ แล้วมันจะดีมากๆเลยนะคะเออส่วนใหญ่มันดีอ่ะ แค่กังวลไปเองอ่ะถ้ากังวลมากก็ปรับตัวค่ะ แค่นี้เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องเงินนะคะ เงินเนี่ยต้องบอกว่ามีเงินเสริมเข้ามานะคะ แล้วก็เงินดีมากนะ ดีมาก หนึ่งถ้วย เสียเงินกับอาหารการกินซะเยอะ ชอบกินน้ำหวาน <laughs> ชาวพิจิกชอบกินน้ำหวานมากนะคะ แล้วก็เสียเงินกับยวดยานพาหนะก็มีนะ คุณอาจจะต้องระมัดระวังการเดินทางอะไรแบบนี้หน่อยนึงเนาะ นะคะ เพราะว่ามันก็ก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ เสียเงินกับข้าวของเครื่องใช้ที่แตกหักหรือเสียหายในองค์กรในสำนักงานได้ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็อย่ารีบร้อนด้วยนะ ความร้อนฟืนไฟการเดินทางอะไรต่างๆ ยวดยานพาหนะต้องระวัง อาจจะมีการซ่อมแซมบ้านหรือรถได้ แล้วเสียเงินค่อนข้างเยอะในช่วงกลางเดือนนะคะ เพราะมีไพ่ The Tower ขึ้นมานะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในบางคนอาจจะเสียเงินกับในเรื่องของสุขภาพ ต้องระวังโรคระบาด เดี๋ยวส้ม เดี๋ยวส้มค่อยไปโฟกัสตรงนู้นนะคะ อ่ะ มาต่อ เรื่องเงินเนี่ยต้องบอกว่ามีไพ่ มีไพ่เงินนะคะ ขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีโชคลาภด้วยนะคะ ในช่วงประมาณกลางเดือนนะคะ คุณใจเย็นขึ้น เพราะฉะนั้นโชคลาภจะมาด้วย แล้วก็ตัวคุณเองอะบางคนเนี่ยหาเงินได้ด้วยลำแข้งตัวเอง และในบางคนเนี่ยเจอเจ้านายที่ support ในเรื่องเงินคุณก็ดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินดีดีมากเลย บางคนเนี่ยเสียเงินไปแล้วเนาะในช่วงกลางเดือนเอาหาเงินได้อีกนะคะ หาเงินได้คล่องตัวนะคะ ก็จะมีแต่ความกังวลว่าเราจะหาเงินแบบนี้ได้ตลอดไปไหม เพราะเรื่องที่ต้องให้ใช้เงินมันก็เยอะ เพราะฉะนั้นก็ save save เรื่องใช้เงินไว้บ้าง แต่คุณหาเงินได้เก่งมาก ต้องบอก ชาวพิจิกเดือนกรกฎาคมหาเงินเก่งจริงๆนะคะ ประมาณนี้ สุขภาพอย่างที่บอกไปขึ้นไพ่มาซ้ำเรื่องโควิดนะคะ Wheel of Fortune หัวกลับ ระวังค่ะ โรคที่เกี่ยวกับมวลรวม โรคที่มันระบาดไปทั่วเนี่ย โควิดเลยนะคะ อันนี้ The Tower ก็ขึ้น โควิด วิธีการแก้เคล็ดเหรอคะ ฉีดเยอะๆค่ะทุกคน ทำบุญบริจาคเงินลงศพนะคะ เพื่อให้ได้สติ อ่า ว่า ว่าแบบ เออ เราควรที่จะไม่ประมาทนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อให้เราใจเย็นขึ้นในการหยิบจับอะไร ในการไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ อีกอย่างคือฉีดเยอะๆ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าคุณฉีดเยอะๆ เอาจริงๆอ่ะ ดูไพ่ The Tower เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่มันแบบฉีดออกมาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น แอลกอฮอล์นะคะ ติดไว้เลย ฉีดบ่อยๆ อย่าย่ามใจ อย่าประมาทนะคะ ฉีดให้เยอะๆ เก็บมือนะคะ ก่อนจะเอามือมาถูหน้าถูตาฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แล้วจะช่วยได้นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของถ้ามีก้อนเนื้ออะไรอยู่แล้วควรไปเช็คนะคะ ในบางคนนะ ถ้าเกิดเคยมีหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ลองไปดูนะคะ ลองไปเช็คถ้าเห็นว่ามันผิดปกตินะคะ คุณอ้วนขึ้นค่ะ ชาวพิจิก น้ำหวาน อาหาร น้ำหนักตัวค่ะ อ้วนขึ้นนะคะ สมบูรณ์ สมบูรณ์ อ้วนขึ้นนะคะ และป่วยใจจ้ะ ขี้น้อยใจมาก ชาวพิจิกเป็นไหมช่วงเนี้ย หืม เป็นเนาะ ส้มว่าเป็นหลายคนเลยนะคะ ระวังโรคซึมเศร้า ถ้าไม่มาก โอเคอ่ะ คุณก็ต้องประเมินตัวเอง ถ้ามันมากเกินไปอยากให้พบจิตแพทย์จริงๆ ก็อยากให้พบตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงที่มันยังไม่เป็นอะไรมากนี่แหละ พอเริ่มรู้ตัวว่าเราแบบรู้สึก รู้สึกอะไรอะแบบเซนซิทีฟเริ่มมากละ ไปพบได้เลย เพื่อที่จะรู้ว่าเอออาการเราอยู่ในระดับไหน บางคนก็พบแพทย์เฉยๆไม่ต้องใช้ยาก็ได้ แต่บางคนถ้ามากก็ต้องทานยา ก็แล้วแต่อาการของแต่ละคนแต่อยากให้ไป เพราะว่ามันมีอาการของเหมือนคนป่วยใจอะขี้น้อยใจ อะไรเล็กๆน้อยๆกระทบใจไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคนใกล้ชิดต้องดูแลดีๆนะ คนใกล้ชิดต้องดูแลชาวพิจิกดีๆเลย ดีๆ บอกเลย คอยดูเขาน้อยใจตรงไหนอะไรยังไงก็ก็ต้องให้กำลังใจเขา นะคะ ต้องทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย เราต้องการเขานะ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ประมาณนั้น เพราะว่า เขาต้องการการเคารพและการยอมรับค่อนข้างมากประมาณนี้นะคะ เออ อย่าไป <laughs> อย่าไปดุ อย่าไปว่าอะไรเดี๋ยวเขาน้อยใจเก่งช่วงนี้เนาะ โอเคมา ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ชาวพิจิกนะ จริงๆ ชาวพิจิกอย่าไปกังวลอะไรเยอะนะคะ ค่อยๆปล่อยละกัน เพราะหลายๆอย่างมันดีมากๆอยู่แล้วจริงๆ เครียดไปเองก็เยอะ มาดูโชคลาภนะ โชคลาภเนี่ยมี ห้าสิบห้าสิบ แต่จะมีน้อยเพราะคุณน่ะเครียด เครียดกับตัวเอง อย่าเครียดดิ เนี่ย Nine of Swords นอนไม่หลับ นอนไม่หลับโชคลาภก็จะน้อย โชคลาภจะมาจากชาวเมษนะคะ The Emperor พ่อคุณ อืม พ่อคุณนะ พ่อคุณหรือว่าผู้ชายอายุเยอะๆ เออ ที่อยู่ใกล้ชิดตัวคุณนะคะ ขอดูเลขนำโชคค่ะ เลขนำโชคชาวพิจิกนะ หนึ่งเดือนส้มให้ครั้งเดียวนะคะ แปดห้าหก คุณ ครบเลย เลข เลขสำคัญ เลขสวยงาม นะคะ ครบเลย นะคะ อันนี้นะคะ มันขึ้นอันไหนก่อนนะเนี่ย แปดค่ะ ห้านะคะ แล้วก็หก แปดห้าหกนะคะ อ่า เอ่อ โชคลาภจะมาจาก โชคลาภเนี่ยมาจากหิ้ง หิ้งพระด้วยนะ หรือแบบ เป็น เป็นพระพุทธรูปที่คุณสักการะเป็นหิ้งในบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้ ขอพรท่านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะ มาดูสำหรับไพ่ ไพ่ Oracle ค่ะ แนะนำอะไรบ้าง ไพ่ Oracle แนะนำใบแรกเลยคือ Vegetarian นะคะ <laughs> ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นเยอะ ทานผัก นะคะ บางทีเราทานเนื้อมากเกินไปอ่ะ มันทำให้ เอ่อ ฮอร์โมนของความเครียดนะคะ มันก็เยอะ เพราะฉะนั้นหาพลังงานสะอาดเข้าร่างกายบ้าง ผัก นะคะ ผักสดผักต้มอะไรได้ทั้งนั้นแหละ รับประทานผักเพิ่มมากขึ้น มันจะทำให้แบบ มันสะอาดอ่ะ มันสดใสอ่ะ เออ สังเกตดูเนาะ ผล ผักผลไม้มันจะทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นอ่ะ เหมือนร่างกายเราสะอาดขึ้นอ่ะ เหมือนได้ไปขัดกากใย เหมือนได้ใช้กากใยนี้ในการแบบดีท็อกซ์เนาะ เพราะฉะนั้นก็ทานผักให้มากขึ้นนะคะ มันช่วยในเรื่องของสภาพ สภาพจิตใจด้วยนะ ไม่ใช่แค่ร่างกายนะ ร่างกายแข็งแรงขึ้น แล้วก็ใจก็จะสดใสขึ้นด้วย มีส่วนนะนะคะ อาหารเนี่ย Love Life นะคะสำหรับไพ่ใบนี้คุณมีคำถามอะไรอ่ะคุณถามคนที่รักคุณได้นะจะเป็นคนต่างเพศอาจจะเป็นแฟนคุณหรือเป็นพ่อกับแม่คุณก็ได้นะคะชีวิตของชาวพิจิกคุณรู้ไหมว่าคุณรายล้อมด้วยคนที่รักคุณมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีอะไรที่มันแบบเนาะน้อยใจหรือเครียดอะไรคุยกันด้วยเหตุด้วยผลคุยกันด้วยแบบคือคือคุยดีๆอ่ะก็มีคนพร้อมคุยดีๆกับคุณนะเออเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรปรึกษาคนรอบข้างหรือคนที่รักคุณได้ไพ่ให้ความมั่นอกมั่นใจว่าคนที่รักคุณยังมีจริงๆนะคะคุณเคยถามเขาไหม <laughs> คุณเคยขอคำปรึกษาเขาหรือเปล่านะคะเวลาคุยกับเขาคุณคุยยังไงอ่านะคะลองคุยดีๆลองแบบคุณแล้วแล้วคุณจะได้อะไรดีๆจากจากคนคนนี้เยอะมากเลยอ่ะประมาณนี้นะคะให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้ใช้ความรักความเมตตามาใช้กับการทำงานเออนะคะในการทำธุรกิจการงานของคุณน่ะพยายามเอาเอาอะไรที่มันเป็นความโรแมนติกอะมาใช้กับการทำงานบ้างนะอะไรที่มันหวานหวานน่ารักน่ารักลองเอามาปรับใช้บ้างมันอาจจะถูกจริตกับกลุ่มเป้ากลุ่มเป้าหมายของคุณงานของคุณหรือธุรกิจคุณก็ได้นะนะคะเพราะว่าอะไรเพราะความรักอะมันที่สุดแล้วอะมันเป็นอะไรที่แบบครอบคลุมเข้าใจใช่ป่ะเออใดๆมันแพ้ความรักหมดแหละเพราะฉะนั้นเอาเรื่องความรักเข้ามาเอาความหวานเอาความอะไรอย่างนี้นะคะเข้ามาใช้ในการทำงานคุณแล้วจะดีมาก Debt Paid Off ใช้หนี้เงินเก็บก็ต้องมีหนี้ก็ต้องใช้แบ่งให้เป็นสัดเป็นส่วนใครที่ไม่ได้ใช้หนี้ใครมานานแล้วแล้วต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตเวลาตัวเองประสบความสำเร็จนะคะก็เก็บเงินไว้ด้วยแล้วก็เอาเงินไปใช้หนี้คนที่เขาเคยมีพระคุณกับเราด้วยเนาะมันจะทำให้การงานเราสูงขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นชีวิตสูงขึ้นค่ะเนาะเหมือนเราปลดปล่อยอะไรที่แบบเป็นเอ่อเหมือนเราปลดปล่อยพลังงานที่มันไม่โอเคไปเนาะนะคะเออการที่เรายืมเงินใครมาเขาก็มีภาวะความกังวลพอเราปลดปล่อยภาวะความกังวลด้วยการคืนเงินเขามันก็จะทำให้เหมือนเขาให้พรเรานะคะเออมันก็จะทำให้ตัวเรารู้สึกว่ามันเบาลงอาการเบาลงนี่เหมือนผีเสื้อที่พร้อมที่จะบินสูงขึ้นนะคะไพ่เปรียบเทียบแบบนี้นะคะมันทำให้ชีวิตคุณสูงขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็มีหนี้อะไรก็ค่อยๆใช้ไปประกอบกับการเก็บเงินไปด้วยนะคะอย่าไปคิดว่าเออไม่ต้องเก็บเงินหรอกใช้หนี้ไปให้หมดก่อนหรือขอเก็บตรงนี้ก่อนนะยังไม่ใช้ทำไปพร้อมกันได้ค่ะจะดีกว่านะคะขอบคุณมากๆนะคะชาวพิจิกนะขอให้ชาวพิจิกทุกคนนะคะมีความร่ำรวยนะคะโชคดีในเรื่องงานนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ